สวัสดีค่ะ สามใบเถาในตำนาน นางเอกตัวท็อป วงการบันเทิง เปิดภาพจิ๊กเนาวรัตน์ แอ๊ว อำภา และษา สุพรรษา เรียกได้ว่ากาลเวลานั้นทำอะไรพวกเธอไม่ได้เลยจริงๆ เมื่อก่อนสวยอย่างไรปัจจุบันก็สวยอย่างนั้น โดยพวกเธอได้โด่งดังมากในช่วงปลายปี 2523 มีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่ได้จับเอาสามสาวดาวรุ่งแห่งวงการหนังไทย ประกอบด้วย เจี๊ยบ หรือจิ๊กเนาวรัตน์ ยุคตนัน แอ๊ว อำภาภูสิทธิ์ และษา สุพรรษา เนื่องภิรมย์ มาร่วมแสดงในเรื่องเดียวกัน เรื่องมีชื่อเรื่องง่ายๆว่า สามใบเถา โดยมีจิระบันเทิงฟิล์มของจิรวรรณ กัมปนาทแสนยากร เป็นผู้สร้างภาพยนตร์ นับเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของวงการหนังไทยที่รวมเอาสามสุดยอดนางเอกจากต้นสังกัดจิระบันเทิงฟิล์ม มาทำความสนิทสนมและแสดงออกมาได้อย่างลงตัวจริงๆ แถมยังมีของที่ระลึกตามมาเพื่อให้คนที่ชอบดูหนังในยุคนั้นได้รักและคิดถึงเกลอกรุ๊ปสามใบเถาได้ตลอดเวลา นั่นก็คือรูปภาพขนาดใหญ่ ปฏิทิน และหนังสือเฉพาะกิจที่แสดงรายละเอียดเกี่ยวกับกลุ่มสามใบเถาไว้อย่างครบถ้วน ตั้งแต่เด็กจนโต ล่าสุดแฟนเพจ Facebook ภาพอดีตที่คิดถึง ได้โพสต์ภาพ จิ๊ก เนาวรัตน์ แอ๊ว อำภา และษา สุพรรษา เมื่อครั้งเล่นเรื่องสามใบเถา ต้องบอกเลยว่าทั้ง 3 คนสวยมาก อย่างไรก็ตามได้มีคอมเมนต์บางส่วนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก สมัยก่อนสวยแบบธรรมชาติค่ะ คุณอำภาสวยน่ารัก สีผิวเข้มๆค่ะ ชอบมากค่ะ คุณเนาวรัตน์เธอน่ารักมาก สมัยสาวๆ สวยกันทุกคนเลยค่ะ สวยแบบธรรมชาติ สุพรรษาสวยมากๆเลยครับ ผมชอบมากๆสมัยนั้น นี่แหละสวยของแท้ ตอนสมัยสาวๆ สามใบเถา น่ารักทุกคนค่ะ สวยมาก ทั้งสวยทั้งน่ารัก ทั้งสามแม่เลยค่ะ สวยแบบไทยๆ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว .com ขอบคุณค่ะ